มีหลายๆคนถามว่าไหมมันเป็นยังไงคะ มันเป็นวัสดุค่ะ พี แอล แอล เอ บวกกับ พี ซี แอล ค่ะ ซึ่งมันจะมีความแข็งแรงไม่เปราะหักง่าย มีอายุอยู่ในร่างกายยาวนานมากกว่า สิบแปด เดือนนะคะ แล้วก็มีกลไกการยกกระชับได้ สอง step step แรกก็คือยกกระชับเลย จากตัวเงี่ยง ไหมมีเงี่ยงนะคะ ดึงล็อกเนื้อเยื่อค่ะ แล้วก็ยกเห็นผลเลย step ที่สองก็คือหลังจากไหมเริ่มละลาย แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ย ก็จะเกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ๆขึ้นมา ทำให้หน้า firm กระชับเป็น step ที่สอง พูดง่ายๆว่ามันมี double action จากโปรแกรมการยกกระชับนะคะ ด้วยนวัตกรรมของการผลิตเส้นไหมตามที่แจ้งไป คนไข้ก็ได้ผลประโยชน์แบบเบิ้ลกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินทำหัตถการซ้ำซ้อน เพราะแค่ซื้อโปรแกรมการร้อยไหมอย่างเดียว ได้เติมเต็มไปด้วย ได้เพิ่มคอลลาเจนด้วย ได้ยกกระชับด้วยเลยค่ะ รู้ข้อดีขนาดนี้แล้ว ต้องลองเปิดใจดูรีวิวของเราแล้วล่ะค่ะ